คุณเชอสารคุณผู้ชมครับพื้นที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้มีน้ำท่วมแล้วกว่า สองแสน ไร่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านนะครับมีชาวบ้านได้รับผลกระทบมากกว่า เจ็ดพัน คนนอกจากพื้นที่ท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วนะครับแต่พื้นที่บนดอยที่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงรายก็เสียหายหนักเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะบนพื้นที่สูงครับดอยหลายแห่งครับมีภูเขามีดินถล่มแล้วก็บางหมู่บ้านนะครับแทบจะต้องย้ายหมู่บ้านเพราะบ้านหลายหลังนะครับเสี่ยงที่จะดินสไลด์ ติดตามได้จากรายงานครับ ภูเขาใจกลางหมู่บ้านอยู่สุขตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย กลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดผวาเพราะกังวลเสี่ยงที่ดินจะถล่ม
กลัวครับกลัวกลัวเพราะว่ามันมันเริ่มจะทรุดหนักลงไปเรื่อยๆครับ
อืม เราอยู่ยังไง
ก็อยู่แบบผวาครับก็คือโซนเนี้ยก็คือว่าอยู่แบบหลับบ้านตื่นบ้านอะไรเงี้ยก็คือเฝ้าระวังอย่างเดียว
แล้วฝนตกหนักเราไปอยู่ไหน
ก็ตอนนี้ก็คือว่าย้ายไปอยู่ข้างบนนะฮะก็คืออยู่ที่อ่าหอประชุมบ้างแล้วก็ทีนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่อ่าญาติบ้านของญาติพี่น้องอะไรเงี้ย ก็คือโซนที่ว่ายังไม่โดนผลกระทบนะฮะ
ไม่ต่างจากหญิงคนนี้ที่ต้องรื้อบ้านเพราะอาศัยอยู่ไม่ได้ และไม่รู้อนาคตจะไปอยู่ที่ไหน
ฝนไม่ตกแล้ว
ตอนนี้ก็น้องอยู่ที่โรงรถเนี่ยค่ะข้างหลังเนี่ยแต่ว่าวันหน้าเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ตอนนี้นอนที่โรงรถก็เสี่ยงเพราะว่ามันแตกเราถึงตรงนี้เลย แต่ว่า ต้องอยู่ เพราะว่าไม่มีที่ที่จะไปสร้างใหม่ค่ะ
ชาวบ้านช่วยกันรื้อ ช่วยกันรื้อบ้านที่ยังไม่พัง ยังที่พอจะใช้ได้ในการไปปลูกสร้างใหม่
ต้องยอมรื้อ
ยอมรื้อเพราะว่าอย่างน้อยคือไม่ได้ไปไม่ได้สไลด์ไปทีเดียวมันจะไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเป็น step คือจะยุบจะจะยุบลงไปข้างล่าง ล่าสุดก็คือสิบสองคนเรือนแล้วที่บ้านแตกไร้ที่อยู่ไปอยู่ที่หอประชุม
สำหรับบ้านอยู่สุขเป็นหมู่บ้านกลุ่มชาติพันธุ์อาคามีเก้าสิบแปดหลังคาเรือน โดยมีผู้ประสบภัยมีบ้านเสียหายสี่สิบหลัง หนักสุดเสียหายทั้งหลังสิบสองหลังคาเรือน ปัจจุบันต้องอพยพไปอยู่ศูนย์ประชุมของหมู่บ้าน หลายคนยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนเพราะจุดที่อยู่เดิมไม่สามารถอยู่ได้
คุณโกวิทเราเห็นสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายทั้งน้ำท่วมทั้งดินถล่มไปแล้วเนี่ยนะครับปกติแล้วสถานการณ์มันก็กินระยะเวลายาวนานขนาดนี้ไหมเพราะว่าที่เชียงรายเราได้ข่าวกันมาหนักๆตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ตอนนี้หน่วยงานในพื้นที่เขาประเมินสถานการณ์กันยังไงต่อครับ
ครับถ้าในพื้นที่การช่วยเหลือตอนนี้ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเขาเข้ามาช่วยเหลือค่อนข้างจะมากแล้วก็เยอะทีเดียวนะครับส่วนการประเมินสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงน่ากังวลเหมือนกันนะครับสถานการณ์น้ำท่วมตลอดลุ่มน้ำอิงแล้วก็ในจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะลุ่มน้ำอิงครับคุณเชอสารคุณผู้ชมครับเพราะเป็นลุ่มน้ำขนาดใหญ่เกือบสองร้อยกิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับต้นน้ำอยู่ที่พะเยาแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงครับตอนนี้ระดับกว้านพะเยาซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เหมือนเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆนะครับตอนนี้ท่วมในเขตเทศบาลเมืองพะเยาหมดแล้วนะครับแล้วก็บางจุดที่อยู่ริมน้ำนะครับ ท่วมค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็สูงประมาณเกือบหนึ่งเมตรบางจุดที่อยู่ห่างไกลออกไปและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำตอนนี้จะต้องระบายลงสู่แม่น้ำอิงทั้งหมด คำถามต่อมาครับน้ำที่ระบายลงมาตอนนี้น้ำข้างล่างเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะระบายลงสู่น้ำโขงก็ค่อนข้างจะลำบากนั่นหมายความว่าน้ำที่ระบายลงมาจะส่งผลกระทบอย่างมากครับอาจจะขยายวงกว้างการท่วมของพื้นที่แล้วก็อาจจะยกตัวสูงขึ้นประเด็นที่สามครับที่น่ากังวลเป็นอย่างมากครับคุณเชอสารคุณผู้ชมคือการระบายน้ำของเขื่อนจิ่งหงจากประเทศจีนห่างจุดนี้ประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตรใช้เวลาเดินทางจากของน้ำเองที่ไหลมาประมาณสิบแปดชั่วโมงซึ่งวันนี้นะครับก็มีการระบายถึง สองพัน หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นหมายความว่าระดับน้ำในน้ำโขงจะยกตัวสูงขึ้นมีผลอย่างมากครับต่อการระบายน้ำนั่นหมายความว่าพื้นที่ลุ่มทั้งหมดของลุ่มน้ำอิงระดับน้ำจะระบายได้ช้ามากกว่าเดิมครับเพราะน้ำจะน่าจะยกตัวสูงขึ้นอาจจะเลยเป็นสิบเอ็ดเมตรซึ่งสูงกว่าระดับตลิ่งแค่แค่ประมาณสิบเมตรนะครับและปัจจัยที่ยังคงน่าวิตกแล้วก็กังวลครับวันที่วันนี้นะครับยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดแม้อากาศจะร้อนในขณะนี้แดดออกนะครับในรอบหลายวันแต่กรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือบอกว่าที่เชียงรายจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ครับซึ่งก็ต้องประเมินสถานการณ์แล้วก็เฝ้าระวังนะครับสำหรับพื้นที่ต่างๆของจังหวัดเชียงรายต่อไปครับคุณเชอสารครับ
ครับก็มีการคาดการณ์ว่า สาม วันนี้ฝนกระจายตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคเหนือกันเลยนะครับก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์กันต่อด้วยช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณโกวิทครับ